เอาครับกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดในรุ่นของ โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับ เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของรถเก๋งนะครับ เรียกว่าเป็นรถทั่วไป พี ที ที Lubricant ครับครับ พี ที ที สนับสนุนในรุ่นนี้นะครับ และนี่ครับรายชื่อครับ Starting Grid ครับ โอ้โห แต่ละแต่ละท่านนี่ เรียกว่าชื่อเสียงไม่ธรรมดานะครับ
รถกี่คันรถกี่คัน
แม่ มีรถทั้งหมด สิบสอง คันนะครับ
อ๋อรถสิบสองคันเลยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู รุ่นนี้นี่คนถามหาเจ้าเก่งมายากลเยอะเลย เก่งมายากลอย่างนี้นะครับแล้วก็ รุ่นนี้ก็มีเจ้าเจลงด้วยวิษณุ กองสิงห์เกษมนะครับแล้วก็
มีประธานไหมครับ
มี ท่านประธานด้วยนะครับ นี่ครับนี่พี่เหน่งลงมาด้วยนะครับนี่ครับอดิเทพจันเพ็ญประสานครับเก่งเซอร์วิสเก่งมายากลของทุกคนครับเก่งเขาบอกว่าถ้าคุณชนะเขาจะเลี้ยงกุ้งกุ้งกุ้งย่างของคุณอ่ะชิวๆบางใหญ่อ่ะเขาฝากมาบอก พาผมไปด้วยนะ เจ้าอูยืนทำไม อ่ะต่อไปครับหมายเลขเก้า
และนี่ครับ ประธานมาพบสุขครับ
โอ้โหท่านประธานสวัสดีครับเสียประธานมาเยอะใครครับเนี่ยโอ้โหมามาคู่เลยนะฮะนี่โอ้บรรดาเสียเสียเยอะนะฮะโอ้สุดยินดีต้อนรับครับพี่ นะครับ โอ้โหจากนี่ฮะมีสาวสวยจากไว้ยืนด้วยนะครับ นี่ครับและคันนี้ครับ ขนมเลยฮะที่เอามาแจกพี่น้องและแข่งกันเยอะแยะใครเอ่ย
นี่ครับ
เก้าสิบสาม
เบอร์ เก้าสิบสาม วิษณุกองศิลป์เกษมครับ
เจ้าเจนั่นเองครับจากอะไรนะบี
บีเกอเร่เบเกอรี่ครับ
บีกาเล่เบเกอรี่นะฮะ
แล้วก็ น้ำดื่มลาเวียนคาเฟ่แอนด์อีเทอรี่ครับ
อ่าจาก อ่าแล้วก็ Nexter นะครับโอ้โหนี่ครับยินดีต้อนรับทีมงานครับคันนี้
ใช่ครับ
เอส อาร์ ยี่สิบ นะฮะเห็นเห็นแล้วเดี๋ยวมาดูนะฮะ เจสู้ๆ
และนี่ครับสตาร์ทลำดับที่สี่ครับ
ใครครับ
หมายเลขสามครับพี่อ๊อฟหทัยชัยวัน
โอ้อาจารย์ออฟครับอาจารย์ออฟสู้ๆครับอาจารย์นะครับพี่ออฟหทัยชัยวันนั่นเองครับ ต่อไปครับ
อันดับที่ห้านะครับเป็นสี่ห้าสามพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ
พันธพัฒน์แกขับกี่คันเนี่ยโอ้โหสุดยอดพันธพัฒน์สู้ๆโอ้พันธพัฒน์นี่สุดจริงๆครับสุดจริงๆมีทั้งแจ๊สนะครับมีทั้งอีโว
โอ้โห
นะครับ เดี๋ยว
และนี่ครับ
เดี๋ยวใครเนี่ย
หนึ่งหกแปดครับอนันทรตั้งเนียนนาชัยครับ
โอ้โห โอ้โหวีออสปีศาจโอ้โหขับทุกอย่างจริงๆโอ้โหพี่เต้พี่เต้เต้ระยองครับพี่เต้เต้ให้น้องขับทุกอย่างเลยเหรอครับ
มาแล้วครับ
คราวที่แล้วบอกว่าอยากดูขับอะไรอ่ะโอ้โหพวกไปจับให้ขับกระบะเฉยเลย นี่จากหมีบางกรวยครับคันนี้ไม่ใช่ใครครับ
หนึ่งสามสามวรากรภูลเพิ่มครับ
โอ้โหตาหมีลงไปนั่งด้วยเหรอโอ้วรากรพูนเพิ่มครับแหมปอฮะปอออโตโมทีฟ ปอแหมไม่เปิดหน้าเลยนะปอนะเออเปิดหมดเออคนที่เห็นหน่อย นี่นะครับ น้องปอนั่นเองครับวรากรภูมิเพิ่มมาขับให้พี่หมีนะครับ อ่าคนนี้เอ่อ welcome hello welcome yeah welcome to Thailand yeah นี่ฮะผมพูดได้แค่นี้แหละ <laughs> ใครครับเนี่ย
และนี่ครับโอ้โหหมายเลขสิบแปดวรัญยูแสงก้า
เฮ้ย วรยูนี่ครับแสงกายูวอสครับสวัสดีวีเทคครับแกหานกล้ามากเลยนะแกลงจริงๆนะโอ้โหสุดยอด อีกคนหนึ่งจากหมีบางกรวยครับไม่ใช่ใครครับหมายเลขสิบครับ
ปวริศรสวัสดิ์พุทธา
เจ้านิกนั่นเองนิกสู้ๆอ่าปวลิศรนะไปไปน้องเอ้ยเต็มที่ อีกคนหนึ่งครับนี่ก็ต้องตั้งสติครับถ้าคันนี้นะถ้าเห็นนะ <laughs> ใช่จริงๆด้วย ดีครับเดชนภาศรีเทพอาร์เซเว่นตั้งสตินะครับพี่เดชนภาหมอกล้องเรานั่นเองครับ
เดชนภาศรีเทพ
และคันสุดท้าย ถ้าผมมองไม่ผิดนะน่าจะเป็นบังเลาะเหาะได้
เป็นวีรวัฒน์ลอมาเลครับ
นั่นไง สู้ครับบังเลาะบังเลาะเหาะได้นี่แหละครับกองเชียร์บังเลาะเยอะมากนะครับวีรวัฒน์ลอมาเละนะฮะ สิบรอบครับคุณผู้ชมครับรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับพรุ่งนี้มีอีกนะครับ ใครที่รักและชอบดูครับมาครับ แหมคุณกัญชพรครับเชียร์เชียร์เชียร์หนูแดงก่อนเลยนะอย่ามินเหมือนหัวหน้าทีม <laughs> หนูแดงนี่ก็คือเจ้า เจ้านิกปวลิศสอนสวัสดิ์พุทธาเขาอยู่กับลูกพี่เขาคือพี่หมีบางกรวยถ้าเราจำได้ในคราวที่แล้วที่พี่พี่หมีบางกรวยอ่ะอ่า
อืม เดือนที่แล้วครับ สนามที่แล้ว
ไปยืนไปยืนรีวิวโค้ง <laughs> โค้งร้อยอา
ร้อยอา
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับที่อยู่ข้างบนพีระเซอร์กิตนี่นะครับแหมวิวดีไหมครับอ่าพาน้องนโบอ่านี่เป็นไงฮะอากาศดีครับ ดูตากล้องผมดีครับเป็นไงฮะยินเนี่ยยืนถ่ายสวยเลยครับมุมดีนะครับ
นี่ครับ
วันนี้ก็มีสวิตช์ภาพช้านายกรรมการให้เราดูเออเข้าใจทำนะ
ครบรถครับ
มีแล้วครับมาแล้วครับกองเชียร์บอกพี่เจสู้ๆครับ
มาเต็มเลยครับกองเชียร์พี่เจ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้กองเชียร์พี่เจนี่สามสามสามเซอร์วิสนะโอ้เยอะเลย นะครับมีกล้องสู้ๆนะครับน้องต้าสู้ๆครับนี่จากคุณ พินพินพินายพินพินัทนะอ่ะผมอ่านถูกว่าไม่รู้นะอ่าคุณพจน์นะครับบอกว่าเก้าสามสู้ๆก็วิษณุทองสินเกษมนั่นเองครับ
นี่ครับอาจารย์เต่าเก้าเก้าเองครับบอกว่ากล้องสู้ๆครับ
กล้องมาเดชนภาสีเทพไง
ใช่ครับ
นะฮะสู้ๆครับมาครับ
หมอกล้องนะครับ
หมอกล้องนั่นเองครับหมอกล้องต้องบอกว่าหมอกล้องสตินะครับ นะครับอ่าสี่ห้าสามลุย พันธพัฒน์อีกแล้วนะครับ
พันพัฒน์พันทรัพย์
อืมพันธพัฒน์
สู้ชีวิตมากครับ
ไม่พันธพัฒน์นี่ถือว่าขับแล้วดีแล้วก็ขับเก่งนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหเรียกว่า
แล้วลงทุกรุ่นเลย
ใช่ แกไต่ทุกระดับเลยนะครับ
นะ ชิวๆบางใหญ่นะกล้องกล้องบอกว่าชิวๆบางใหญ่กล้องบอกว่าเหลือรอปิดร้านเลี้ยวชิวๆบางใหญ่นักเก่งมายากลนะฮะแต่เก่งชอบอยู่แล้วกล้อง รับรอง ถ้ามีกุ้งนะไปทุกที่อ่ะ สวัสดีคุณต๋องนี่หว่าครับคุณภาสกรแย้มเกตหอมครับแหมคุณไม่ได้มานะคุณอยู่ฝั่งโน้นดูแลโกคาร์ทอยู่ นี่เป็นผู้บริหารเลยนะครับ คุณต๋องภาสกรเดี๋ยวนี้เป็นผู้บริหารสนามพีระแล้วนะครับ
โอ้โห
คุณพันธพัฒน์สู้ๆครับจากคุณทอม พี่เม้งกับพี่โต๊ะกลางแข่งไปแล้วเหรอครับแข่งไปแล้วนะครับพรุ่งนี้มีอีกนะครับมาตามดูพรุ่งนี้นะครับ
แข่งไปแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูการ rolling start ครับ
Rolling เอาละและสัญญาณไฟดับลงครับจังหวะนี้ครับเก่งอติเทพจันเพชรประสานชูดออกมาครับโอ้โหตามด้วยประธานมาพบสู่และวิษณุกองสินเกษมตามลำดับไปนะครับ
คุณผู้ชมครับโคตรตื่นเต้นเลยครับในสนามมันมันมากครับตรงนี้ครับผมบอกเลยครับบรรยากาศตรงนี้ครับสนุกจริงๆครับว้า
โอ้ย
ยโอ้โหจังหวะนี้ครับ
โอ้หมอกล้องอะ
เดชนภาศรีเทพมีการปะกันนิดนึงครับกับเจ้านิกครับปรวิทย์ปวลิศรสวัสดิ์พุทธาครับตรงนั้นไม่รู้ไปต่อได้หรือไม่ เอามาดูตรงนี้ครับเจ้าเจขยับขึ้นมาครับหมายเลขเก้าสิบสามเล็กสเตอร์ครับ
โอ้โหดูครับพันธพัฒน์ครับ
โอ้โหพันธพัฒน์มาดีเลย อ่านี่ครับบังลังบล็อกเหาะได้นะครับของดีเมืองนนท์นะฮะแล้วก็นี่ครับเจ้ายูเจ้ายูนี่เขาอยู่ใน หนึ่งจุดห้า นะเขามีมีหลายรุ่นนะครับมี open อ่ะเดชนภามาได้ครับ อ่ามาดูตรงนี้ครับผู้นำครับเจ้าเก่งครับอดิเทพจันทร์เพ็ญประสานมาตรงนี้ครับโอ้โหดูครับขยับเข้ามาครับดูครับ
นี่ครับ
นี่ความมันในรุ่นใหญ่มันเป็นอย่างนี้ครับมาแล้วครับนี่ครับอาจารย์ออฟครับหมายเลขสามครับอาทัยชัยวัน คู่หน้าหน้าในถูกคู่ฮะอีโวนะฮะอิมเพซ่านะมันต้องอย่างนี้ฮะนี่ครับอิมนำอีโวมาครับอีโว
ใช่ครับ อีโวสองคันครับ
อีโวสองคันครับตามด้วยนิสสันซินเวียครับโอ้โห เอส สิบห้า ฮะเอสสิบห้า
โอ้ดูครับ
เข้ามาฮะเป็นไงฮะ โอ้แต่ก่อนผมใช้รุ่นนี้ครับผมเลยชอบครับผมเชียร์นอกหน้าไปว่า มาแล้วครับขยับเข้ามาครับโอ้โหประธานมาพบสุขครับโดนเอ่อพันธพัฒน์นะฮะกดดันอีกแล้ว สวิตช์กลับมาตรงนี้ครับมาครับ ประธานยังบังได้ประธานยังบังได้ครับยังไม่ยอมครับประธานมาพบสุขครับบังตรงนี้ครับลายตรงนี้สี่ห้าสามครับพันพัฒน์วันนี้ขับทั้งวันแล้วแหมแรงดีจริงๆ
ไม่มีตกครับสำหรับพนพัฒน์พนทรัพย์และลงร้อยอามาโอ้โหจังหวะนี้ครับเรียงกันมาครับสามคันนะครับอินเบซ่าหนึ่ง อีโวสองครับนำโดยเก่งมายากลอยู่ครับและ เอส หนึ่ง จังหวะนี้โอ้โหโดดกันเป็นแถว
อืม นี่ครับมาตรงนี้ครับ ซูบูรุมิตซูบิชินะฮะโอ้โหเรียกว่า รถที่แรงๆในตำนานบ้านเราเลยแหละครับ อย่างถ้าเป็นเก่งเนี่ยฮะเซอร์วิสเนี่ยฮะ ต้องนี่เลยใช่คันนี้เลยนะครับ
คันนี้เท่านั้นนะครับ
ขยับขึ้นมาแล้วครับแหมไล่กดดันมาครับ แรงจริงๆครับโอ้โหจังหวะนี้ครับชูดออกมาครับจังหวะชูดออกมาครับดูครับสุดทางตรงครับใครจะลึกกว่าครับใครจะลึกกว่าครับถึงกว่าไหมถึงกว่าไหมเอาปังได้ครับแหมลายดีครับ
อุ้ย
เสียโต้งครับ โต้งเต้าหู้โต้งเต้าหู้เขาเรียกโต้งเต้าหู้นะครับประธานมาพบสุข
ประธานนะครับ
คือจริงๆกิจการที่บ้านนะเขาทำเต้าหู้ด้วยนะไปอีท
อ๋อ
นะเต้าหู้หลอดเนี่ย อืมพี่โต้งเนี่ย แล้วก็มีบ้านเรือเล็กก็คือเอ่อไว้ให้ลงเรือนะครับให้
เป็นแบบแพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ครับเป็นท่าลงเรือเจ็ตสกีท่าลงเรือโบ๊ทอย่างเงี้ยครับพวกเอ่อ
อ๋อ
เขาเรียกว่าสปีดโบ๊ทอ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับ ไปแล้วครับขับสี่ครับขับสี่นำไปแล้วครับนี่ฮะโอ้โหอดิเทพมาเร็วจริงๆครับมาแล้วครับไต่มาแล้วครับนั่นครับเจ้าเจครับขวัญใจครับขวัญใจฮะมาแล้วครับเก้าสิบสามตามมาใกล้ๆแล้วครับดูครับเจมาแล้วครับนี่ครับบีเกเล่เบเกอรี่ครับมาแล้วครับหมายเลขเก้าสิบสามจากเน็กเตอร์คันนี้ครับเจ้าเจครับหมายเลขนี่ดูครับนี่ครับ สองร้อยเออเขาเรียกว่าอะไรนะเออซินเวียซินเวียที่มีความแรงขึ้นมานะครับ โอ้โหจากนี้ครับสามสามสามเซอร์วิสครับ ตามกับเพื่อนๆครับขยับขึ้นมาครับ อือหือ อ้าวต้องออกจากการแข่งขันไปเลยครับน่าเสียดายจริงๆกับเอ่อปวริศรสวัสดิ์พุทธาครับแหม
ที่ไปปะทะกับเดชนภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวได้อ่าไปครับจังหวะนี้ครับมาดูในภาพจังหวะนี้ครับผู้นำยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับอดิเทพครับ หนึ่งนาทีศูนย์แปดครับและตามด้วยประธานหนึ่งนาทีศูนย์เก้านะครับอันนี้คือความเร็วที่ที่วิ่งต่อรอบนะครับ คุณผู้ชมครับเร็วสุดนะครับ กลายเป็นว่าของเก่งกับวิษณุครับหนึ่งศูนย์แปดครับโอ้โห เนี่ยฮะมาแล้วครับเจ้าเจนั่นแหละครับหนึ่งศูนย์แปดครับในรอบที่ผ่านมาครับกำลังเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับกับซินเวีย เอส สิบห้า เขาเหยียบเข้ามาครับ เอส อาร์ ครับพลัง เอส อาร์ ครับมาแล้วครับมาไล่หน่อยครับโอ้โหตรงนี้ก็มาครับโอ้โหเจ้าปอครับวรากรพูนเพิ่มครับขับให้หมีบางกรวยคันนี้ครับเจ้าปอครับมาเจอกับวัยรุ่นปีศาจครับ
เจอกับวัยรุ่นบางเสาธงครับเจ้าต้าครับอนันทรครับ
โอ้โห วีออสปีศาจนี่วีออสนะครับคุณผู้ชมครับดูครับวีออสครับดูวีออสครับหมายเลขหนึ่งหกแปดครับอนาธรตั้งเดชตั้งใจวัยรุ่นบางเสาธงครับวัยรุ่นบางเสาธงครับกดดันครับ
โอ้โห ดูครับโอ้โหสิงแล้วครับสิงแล้วจังหวะนี้ครับเจ้าต้าโอ้โหแต่เมื่อถึงทางตรงครับ
ไปอยู่นี่ครับอย่าไปกลัวนะครับไปต่อครับ
ไปครับระยะห่างครับ แต่ยังไปต่อครับเจ้าต้าครับยังไม่ยอมแพ้ครับโอ้โหนี่ครับ
เออ บอกแล้วครับมันอยู่ที่ใจครับใช่ว่ารุ่นรถเท่านั้นครับแม่เป็นไงเล่า
โอ้โหนี่ครับโอ้โหปอพี่ปอวรากรภูลเพิ่มครับ
นะปอก็ไปแล้วครับปอต้องมาขับรถพี่หมีให้นะฮะ
ใช่ครับ
เอดูครับอาจารย์เต้เต้ระยองครับนี่ครับ ที ที อาร์ Shop นะครับดูแลนะครับเจ้าต้านะครับพัฒนาฝีไม้ลายมือตอนนี้ขึ้นไปขับระดับแบบซุปเปอร์คาร์แล้วอ่ะฮะ
สุดยอดครับน้องคนนี้อ้าว
อ้าวแล้วแล้วครับก็กลายเป็นโกโก้คันครับโอ้โหอะไรครับนั่น
โอ้โห
โอ้โหวีออสปีศาจต่อหน้าต่อตากล้องเลยครับโอ้โห
ต้องจอดก่อนนะครับ
ตุยฮะเรียบร้อยครับปุยออกมาขนาดนั้นครับน้ำมันบึ้มเลยฮะ
โอ้เรียกว่า สู่ขิตครับสู่ขิต
สู้คิด
สู่ขิตในวันที่ดี
โอ้ยตายแล้วพี่เต้ครับเพิ่งจะชมเองฮะ
ไปแล้ว อ่าแล้วนี่ครับมาดูที่กลุ่มครับกลุ่ม
เนี่ย
Battle for พี สอง ครับสำหรับประธานมาพบสุขและพันพัฒน์พนทรัพย์ครับ
ใช่ครับ นี่ อ่า
บีกันอยู่นานครับคู่นี้
กดดันกันหน้าดูครับพันธพัฒน์ยังไล่ไม่เข้านะครับประธานก็คุมรถได้ดีนะครับจุดเลี้ยวจุดเบรกทุกอย่างครับต่อเกียร์เหมือนเดิมเป๊ะๆครับอ่านี่ครับแล้วขยับยืดขึ้นด้วยซ้ำ ไม่น่าเชื่อครับอันดับหนึ่ง สอง สามเท่ากันหมดครับหนึ่งนาทีศูนย์แปดนี่ครับมาดูบังเลาะเนี่ยบังเลาะวีรวัฒน์รอมาแล้วครับกับรถคันนี้นะครับ นี่คือทำมาหลายทีแล้วนะครับสนามที่แล้วก็ไม่จบนะครับไม่สมบูรณ์นะครับพยายามปรับแก้อยู่นะครับของที่เมืองนนท์เนี่ยเนี่ยของที่เมืองนนท์หมายเลขสามสิบแปด
เจอกับ
ขยับขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดนะครับส่วนเจ้ายูเป็นอันดับแปดอนะครับแต่ก็เป็นที่หนึ่งกันแต่ละรุ่นนะฮะ เอ๊ะทำไมชิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ทำไมเก่งโดนสองคันหลังนี่ตามมาจนติดเฟรมแล้วครับอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับอดิเทพครับ เก่งมายากลทำอะไรอีกแล้วครับดูครับเก่งมายากลไฮโดรซินครับ มาครับเก่งมายากลไฮโดรซินครับ โอ้โหประธานมาจี้แล้วครับประธานมาแล้วครับหายใจลดต้นคอแล้วครับ
โอ้โห ตอนแรกขัด ยังขัดขาดอยู่นะครับตอนแรกเก่งมายากลครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับพันพัฒน์ก็จะเปิดลายข้างนอกมาอีกครับโอ้โห หนึ่ง สอง สามครับดูกันให้ดีครับเกมยังไม่จบครับออกได้ทุกหน้าออกได้ทุกแบบครับ และนี่ครับโอ้โหจะเป็นยูเทิร์นเนินลงเขาครับ เก่งมายากลครับ เช็คลายสวยมากครับยังได้อยู่ครับ และเห็นแวบๆครับกองเชียร์พี่เจครับบอกว่าพี่เจสู้ๆครับมีบราวนี่จากลาเวียงคาเฟ่รออยู่
โอ้โหคุณเจนจิลาอัดอัดฉีดบาวนี่ลาวเวียงเลยนะคาเฟ่รออยู่ครับใครที่อยู่แถวแถวสระบุรีครับลองไปใช้บริการได้นะครับ เอ๊ยยังไงครับเนี่ย พี่เก่งครับพี่เก่งพี่เก่งมาขนาดนี้เหมือนพี่เก่งเรียกกล้องเลยปล่อยให้เข้ามาชิดขนาดนี้ครับโอ้โหอดิเทพจันเป็นประสานครับ อ่า
สี่รอบสนามนะครับ
สี่รอบนะครับคุณผู้ชมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวลาเท่ากันเป๊ะๆๆครับสามสี่คันล่างเนี่ยหนึ่งนาทีศูนย์แปดทั้งนั้นครับต่างแค่จุดหลังครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วนี่ครับเห็นไหมครับขยับเข้ามาพนพัฒน์ครับขยับเข้ามาครับ เก่งก็ยืดในทางตรงฮะ
ใช่ครับต้องต้องฉีกไปก่อนครับ
ใช่เพราะเวลาทางตรงเนี่ยสปินมาได้ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับคือยิ่งขับสี่ออกโค้งไปไวครับ เห็นไหมครับเลี้ยวปุ๊บไปเลยฮะโอ้โหเร็วจริง
เลี้ยวเป็นเลี้ยวครับ
เออเลี้ยวเป็นเลี้ยวอ่ะเออถ้าเลี้ยวเป็นลื้อนะอ่านะไม่ใช่นะ <laughs> ไปแล้วโอ้โหตอนนี้ครับพนพัฒน์ครับใกล้ขึ้นมาอีกครับ
โอ้เนี่ยประธานก็ใกล้มาอีกครับ
เออ พี่เก่งครับพี่เก่งแบบพี่เก่งเรียกกล้องหรือเปล่าครับเนี่ย พี่เก่งเรียกกล้องแน่นอนครับอย่างนี้ครับ โอ้โห เก่งเซอร์วิสครับ โยนเข้ามาจังหวะนี้ครับไปแล้วครับโอ้นี่ครับพนพัฒน์ตามเข้ามาติดๆครับพนพัฒน์ครับ นี่เรียงกันมาเลยครับสีนี่ครับโอ้โห
ดูครับเอส หนึ่ง ครับ
เอส หนึ่ง โบบินเข้ามาครับเจ้าเจก็ตามมาฮะเจ้าเจยังไม่ยอมแพ้นะเจ้าเจยังไม่ยอมแพ้กับซินเวีย เอส สิบห้า ครับยังไม่ยอมแพ้ครับวิษณุทองสิงห์เกษมเพื่อบาวนี่ฮะ
มีคนอัดฉีดมานะครับ
<laughs> มีคนอัดฉีดบาวนี่ให้พี่เจฮะ อ่าบีเกเล่เบเกอรี่นะฮะแล้วก็พาเบรกเน็กสเตอร์ครับอ่าเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนของเจอยู่
อ่าแล้วนี่ครับวรัญยูแสงกล้าอยากจะสวัสดีมากๆเลยอยากสวัสดีบังล้อนะครับวรัญยูแสงกล้าครับ
คือจริงๆนี่คันนี้ก็เป็นเครื่องโตโยต้านะครับ <laughs> คู่นะฮะ อ่าแล้วครับ อ้าวอุ้ยมีการแซงแล้วปัดกลับมาได้โอ้โหจังหวะนี้ครับเมมีการแซงกันนิดๆหน่อยๆฮะแหม พันธพัฒน์สามารถขยับขึ้นมาได้แค่วิสองวิฮะ แล้วก็ประธานเอาคืนมาครับแต่พันธพัฒน์ครับจะเข้าในครับจะเข้าในครับดูจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ครับเข้าสู่ไลอาครับยังไงครับยังไงครับ แซงได้จนได้ครับโอ้โหในจังหวะนี้ครับประธานมาพบสุขครับเหลืออีกแค่สองรอบสนามครับอะไรครับเนี่ยทำให้พันธพัฒน์พลิกขึ้นมาเป็นอันดับสอง overall และไล่กดดันเก่งครับอธิเทพจันเป็นประสานแล้วครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกเพียงสองรอบครับเราดูกันครับจับตาดูครับประธานมาพบสุขจะเอาคืนได้หรือไม่นี่ครับบ้านเรือเล็กครับบ้านเรือเล็กครับไล่กดดันครับพันธพัฒน์ไหวไหมพันธพัฒน์ไหวไหมมาครับคุณโต้งคุณโต้งต้องเข้าแล้วครับโต้งบอกอะไรก็ต้องทำแล้วฟาอีทฟาอีทหน่อยฟาอีทบอกนั่งดูมงแล้วครับฟาอีทบอกโอ้โหลุ้นจริงๆครับพี่ป๊อปไปแล้วครับฟาอีท
โอ้โหต้องเอาแล้วนะครับ ประธานบอกว่าขอหน่อยประธานบอกอยากเอาที่สองคืนมาครับแต่จังหวะนี้โอ้โหแต่เมื่อถึงทางตรงครับดูครับพี่เก่งเซอร์วิสครับออกยาวเลยครับ
แต่ตอนนี้นะผมว่าถ้าเก่งไม่มีปัญหาอะไรถ้าจบแบบนี้นะครับแหม
ใช่ครับ
เรียกว่าคือพี่เก่งเป็นคนชอบเรียกกล้องฮะบอกตรงฮะ นี่ครับไฮโดรซินนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่
เอาหล่อเลยครับ
driver ของมิเน่งนะนั่นแหละครับไปแล้ว
นี่ครับเอาใจช่วยครับประธานมาพบสุขครับบ้านเรือเล็กครับ
นั่นแหละขยับเข้าไปครับ ต้องมาดูว่าประธานจะเอาตำแหน่งคืนจากพันนภัทรได้หรือไม่ครับ อ่า
โอ้โหจังหวะแซงนี่
ใช่
มีฝีมือมากครับสำหรับพนพัฒน์พนทรัพย์นี่เรียกว่า
โอ้เอาในร้อยอาครับ
ใช่ครับ
ใจถึงครับ มาติดรถกล้องด้วยนะครับอ่าเดชนภาศรีเทพ อาร์เซเว่น
เอา
อยู่ตรงนี้อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับอ่านี่ภาพตัดมาครับนี่ครับเจ้าเก่งครับ
นี่ครับรายสุดทอบนะครับ มาดูกันครับ
อ่านี่ครับเดชนภาศรีเทพ
เดชภาสีเทพ
มาอยู่ในกลุ่มนี้ครับเดชนภาเดชนภาจะเป็นตัวแปรของเขาหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ไม่ครับตอนนี้ครับมาดูครับรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับดูทางตรงตรงนี้ครับพันธพัฒน์จะเอาไหวไหมครับกับเก่งเซอร์วิสครับพันธพัฒน์จะเก่งเซอร์วิสครับยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้จังหวะนี้พันธพัฒน์ชูออกมาและเก่งเซอร์วิสเก่งเซอร์วิสโอ้โห นิดเดียว แหมเกือบไปครับเก่งเซอร์วิสอีกแล้ว
ห่างกันแค่ จุดสี่วินะครับพี่
โอ้ ศูนย์จุดสี่ นิดเดียวเท่านั้นครับ นี่ครับเก่งเซอร์วิสมายากลอีกแล้ว โอ้โหเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยบอกเลยว่าเหนื่อย อืมสวัสดีทุกคนครับกองเชียร์ทุกคนครับพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะฮะนี่เป็นวันแรกแรกเท่านั้นนะครับพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะครับ
นี่ครับและ The Winner ของเราครับเจ็ดสิบสองครับอติเทพจันเพ็ญประสานครับ best time ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ โอ้โหเรียกว่าสุดจริงๆครับสำหรับพี่เก่งมายากลของเราครับ และอันดับที่สองครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดู race result กันครับอันดับที่หนึ่งอติเทพจันเพ็ญประสานอันดับที่สอง สี่ห้าสาม พนพัฒน์พนทรัพย์อันดับที่สามประธานมาพบสุขอันดับที่สี่ หทัยชัยวันอันดับที่ห้าวรากรภูลเพิ่มครับ แหมเรียกว่าตอนนี้ไฮไลท์ความมันก็พร้อมกันแล้วครับเราไปรับชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ